คู่รักผุดไอเดียกินปิ้งย่างยังไงไม่ให้ควันรบกวนคนอื่น เมื่อไม่นานมานี้ภรรยาสาวชาวไต้หวันรายหนึ่ง ได้แบ่งปันประสบการณ์การทำปิ้งย่างที่บ้านลงในกลุ่ม Facebook ที่ทำเอาชาวโซเชียลนั้นต่างพากันแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยเธอเล่าว่าได้ดูวิดีโอคลิปโชว์กินของเกาหลี แล้วรู้สึกอยากกินปิ้งย่างอย่างนั้นบ้าง แต่พอสถานการณ์ในช่วงนี้ให้ไปนั่งกินที่ร้านก็คงจะไม่สะดวก จึงคิดที่จะทำกินเองที่บ้าน แต่สามีของเธอก็ห้ามความคิดนั้นทุกครั้ง เพราะเขากังวลว่ากลิ่นและควันอาจจะไปรบกวนเพื่อนบ้านได้ แต่สุดท้ายเขาก็หาทางออกให้กับเธอได้ในที่สุด โดยสามีได้ประดิษฐ์เครื่องดูดควันขึ้นมาเอง มันใช้งานได้ไม่แพ้เครื่องที่อยู่ในร้านอาหาร โดยวางท่อดูดควันจากห้องนั่งเล่น ไปยังเครื่องดูดควันที่อยู่ในห้องครัว ส่วนบริเวณเตาปิ้งย่างจะมีเครื่องช่วยระบายอากาศอย่างดี สามารถนั่งกินได้อย่างสบายใจ ซึ่งวิธีนี้ก็ทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมาก ถึงกับยกย่องสามีของตนให้เป็นสามีผู้ยิ่งใหญ่ และทันทีที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม พวกเขาต่างพากันอิจฉาที่เธอมีสามีแสนน่ารัก เข้าอกเข้าใจภรรยาคนนี้ พร้อมกับโอดครวญกันละนาว่าจะหาสามีประเสริฐแบบนี้ได้ที่ไหนกัน